สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ผู้เล่นใหม่เจอแบบนี้ท้อเลย โชกขนาดนั้นเลยวะ <laughs> โชกอะไรขนาดนั้น
คาโต เชี่ยมองมาไม่เจอปืนสักบอก
พาวอะ เราเล่นพาวเนี่ย ไม่รู้แต่งหรอกผมว่า ชอบเล่นคารู
ไปหอดูดาวดีกว่า
ยังไม่มีตัว
โอ้โหกดลงอีกนะพี่ ขึ้นเขาเลย
ติดห้องน้ำว่ะเอ้าสองรอบแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โหเป๋าสาม
6-4
เป๋าสามอยู่เนี่ยอันหนึ่ง
สนามยิงเป้าจะมีตัวไปไหมวะ
เฮ้ยเป่าสามอีกแล้ว เยอะจัด
เกาะสามก็มี จะได้แล้ว
โอ้โหสองตัว
มีตัวมีตัว
อยู่ไหน
สนามยิงเป้าเนี่ย
ไป
ได้ยินเสียงตัวเดียวนะ ไก่หรือเปล่าวะ
เป๊ะๆ อ้าวเหี้ย
ตีนเลย ไอ้ยวงฟ้าด้วยโฟแซดกูอยู่
ดาว
ต้องM4Z ละชั่วโมงนี้
มีคาด้วย
โอ้ดีกว่า เยอะโฟแซดไปไหนวะ
ไม่มีไอ้วอลเลย
โหไอวอล15ลูก20ลูกมาเอาเลยพี่ อยู่นี่ บนบ้านนี่นะ17 ลูกไอ้เหี้ย
เจอเจ็บบ่
เอาไปทำอะไรวะนะ ไม่ได้ตั้งด้วยไงเมื่อกี้
ใช่ ศพเดียวเลยศพมันอะ
เฮ้ยมันชุบใกล้ๆเลยชุบกันใกล้ๆเลย ชุบใกล้เกินไอ้เหี้ย
มาเลย
โอ้ยมันชุบไป
มี skill เปล่า
ดาว จ้าชุบไม่เสร็จด้วย
ซองกวาง
ได้ครบละ
มีรถเปล่า บู๊ดีกว่า มีใครรถไหม เฮ้ยมีตัวบนบ้านไอ้นี่ปะเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เยอะตกใจหมด ผนังแม่งสีเงินเนื้อคน
หา แซดไม่เจอเลยวะ เจอไหมบนรอดM4Z
โยกกูเนี่ยเอาไหม
เอา
มีคนขับรถมา
จะมาชุบแน่เลยทางนั้นนะ
เดี๋ยวเคลียร์เองผมเคลียร์เอง ล้มสอง
แต่ตัวตาย
ตาย
สวย
หมดที่
หมดตี้อ่ะ
ใช่ เสียงปืนดังชิบหาย ศูนย์นี่ AR หมดเลยวะ เอาหัวไปหนึ่ง
มีตัวขับรถ
ยิง
บ้านฟาง ดาว
หมดตี้
หมดตี้หมดตี้
เนี่ย
มีรถมาอีกคันนึงอ่ะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ skill ไอ้นี่นี่หว่า skill อะไรวะ
สกายเลอร์
เออตกใจผีเลยแม่งแดงๆนึกว่าผี
อืม
ทีนี้ก็ส่วน MG หมด
มีเก็บเสียงนะสุดเนี่ย สองพวงด้วย
รถเราเปิด
เบอร์สี่มีไอวอลไหมนะเอาไหมไอวอล
อยากได้รถมาก
มันชุบกันอีกเหรอวะ
วิ่งหาคนแบบ
อืมของแต่งปืนแม่งโคตรฟู
ยังไม่มีปลายเลยเนี่ย
โอ้วงฟ้ามันสาบเต็มเลย ไม่ค่อยตึงหรอกมั้งตาเนี่ย เพราะวงฟ้ามันไม่มีใครไป ไปทุกที่ไก่
โผล่มาตอนกำลังเกาไข่
เล็บขูดถลอกอีก
อ๋อที่อ่านวงมันอยู่ในตรงนี้เหรอ
โอ้ยเยอะ งอกแล้ว เจอลิง อะไร
ต้องยิงดูเชิงมันอะพวกนั้นแม่ง เหลี่ยมมันหนา อยู่ไหนอะมีมาใช่ไหม
เออพี่มา เห็นตัว
มีคนชุบด้วยข้างบน
นี่ไง
มีสองคน
ตายไปหนึ่งตายไปหนึ่ง
แอ็กกูด้วยไอ้เหี้ย
มันกี่ตัว
สองสอง
เนี่ยอีกตัวหนึ่ง
เอามันดิ
เฮ้ยดาวแล้วดาวแล้วดาวแล้วเดี๋ยวแอคก่อน
เอ อ ไอ้เหี้ยแอ็กแค่กู
ตัวรอด
แอ็กกูไอ้เด็กเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอา
มีอีกหลังอีก เอาหมดที่หือ อ้าวต่อแถวต่อแถวต่อแถวเอ็กต่อแถวเอ็ก มาเลยบุญรอดมาเลย มาให้มันได้เห็นดิ
อยากเปลี่ยนปืนว่ะ ตรงนั้นมีปืนอะไรบ้างมี MG ไหม
MG มีอยู่นะเนี่ย
ไม่ก็ซองควงก็ได้
ไอ้เหี้ยฝนตก โอ้โหบรรยากาศโคตรน่านอนเลยเหี้ย แต่นอนไม่หลับเลย ไก่แม่งแอก
มันเปลี่ยนท่าถือคาตานะใหม่นี่หว่า
สัส
ตอน
เฮ้ย
นี้มันเป็นไอ้เนี่ย
เมื่อกี้เจอเอสอะไรวะ
เอสซูก้า
อ๋อเจอซูก้า
คูก้าอะไรนี่แหละ
ปืนอะไรมั้ง ไปซองรัวก็ได้วะ โอเค
โหไอวอลผม15ลูกเลยใครจะเอาบ้างเอา
เออใครย้อยวอลไหมมี16ลูกอะ
มีอยู่10 ลูกปะ
นี่นี่
อยากเปลี่ยนปืนที่หายเลยตอนเนี้ย
ไอ้ศพ ไอ้ศพตรงบนเขาอะแม่งโคตรเยอะ
ได้ไหม
ไอ้ยมีตัวเพิ่งลงนี่นี่นี่
ตรงไหน
มีมาบ้านเขียวบ้านเขียว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยเจ็บ เกือบดาว
ข้างบนข้างบน
บ้านเขียวสอง
ข้างบนก็มีโอ้โหข้างบน
โอ้โห เต็มเลย
โอ้โหเต็มเลยเต็มโดนเลย
เคลียร์ดิเคลียร์ดิ
เชี่ยโดนหลังวะ
เดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วยครบ
หลังโคโน่พี่
ตายหมดตี้หมดตี้ ตี้นี้หมดตี้ เหลือตรงหลังเสาไฟตี้ใหม่มา บ้านเขียวตายยังวะ
ยัง
บ้านเขียวยังไม่ตายนี่หว่า
เหลือตัวนึง
ดาว
อ้าวเฮียตกใจ
ดูชุบดูชุบนี่ไง ตายตายตายหมดตี้
ไอ้วอไข่เต็ม
เฮ้ยมีตัววิ่งมาอีก ดาว
ตรงไหน
ไม่โปรเซสแม่งเอาเรื่องที่ผ่าน มีมาอีกแล้ว ยิงไปยิงไปเลยเดี๋ยวอ้อมให้ มันวิ่งลงหลังปะ มันวิ่งกลับหลังแล้วไอ้บอลไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยหลัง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 บนเสา
จัดการให้ เฮ้ย
โอ้กูเจอซองยาวเข้าหัว เฮ้ยไม่ได้เข้าหัวนี่หว่ามันอัดตัวแตกเลยอะ
Help me help me
ชุบดิชุบดิชุบดิ
พี่ไอบอลน้ำเงินไอบอลน้ำเงินเนี่ยตรงข้างหน้าผมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ไอ้บอลเงินอะเจาะเจาะเจาะไอ้บอลเงินเลย ซ้ายมือ
อุ้ย เย้ย
แม่งเอ้ยมันอัดตัวกูแตกเลยไอ้เหี้ย
เยี่ยงบ่นดอก อุ้ย
ซองซองอันนั้นอะซองยาวอะ
หนึ่งหนึ่ง
ดาว
เออเดี๋ยวดิ
เฮ้ยบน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  ดาวแล้วตรงเนี้ย
ฝั่งนู้น ฝั่งป้อมก่อน
มันมาชุบเพื่อนฮัลโหล ไอบอยเขียวเนี่ย
พันยาก่อน
โอ้โหไม่มีเหรียญว่ะ
ระเบิดมา เอาเลยบอล
อยู่ไหน
สวย
หมดตี้
เนี่ย เหลือสองตัวสองตัว เนี่ยมันยิงเพื่อนอยู่เนี่ยสวย เอาแล้ว
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
กี่โมงแล้วเนี่ย โมงเก้า
8:30
โหเยอะใช่ไหม ลงไหนเนี่ย เอาในกูเหรอ
อ่า
น้ำนั่น <coughs> to the moon Bruce Alu I'm to the moon Bruce Alu เอ้า เฮ้ยซองเล่นซองก็ต้อง
สองพวงปะ
ใช่
เอา ไม่เล่นเหรอ
เออ เล่นก็ได้
สวยเลย
นะตรงนี้ถังอะ กระสุนซองเนี่ยเต็มเลย โหยิงไม่ตาย
ผมไปลองสีเทามาแล้ว ผมว่ามันดีอยู่นะ
เพิ่มอะไรอ่ะ
เจาะเกาะ มันเจาะเกาะแล้วก็ reload ไว reload บวก2เลยนะ
เหรอ
แล้วก็เจาะเกาะแต่มันลดแม่นยำไงเหมือนไซตามะ ผมไปลองแม่งใช้ได้ แต่แม่งชักไวด้วยแป๊บเดียวอ่ะยิงปั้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 งเลยอ่ะ
เหมือนซองม่วงหรอวะ
อืม
แต่ damage ดีกว่าเพราะซองเดี๋ยวนี้ยิงไม่ตาย มันทำมาเพื่อ skin นี้พอดีแหละ
เจาะเกาะ เจาะพุนอ่ะ เคยไปลองในโซนมายังไม่เคยเอามาลงเล่น ต้องลองละ ตอนนี้มีตัวฟาร์ม คาคอย ฟาร์มัสเอ็ก พัซเซิล3ก็มี เฮ้ยคาคอย2กระบอกเลยวะตรงเนี้ย ใครเล่นปะ เบอร์3เล่นไหม แล้วก็อยู่ตรงฝั่งนู้นอะ ตู้คอนเทนเนอร์ฝั่งนู้นอีกกระบอกหนึ่งคา
ผมเจอตัวว่ะ
ตรงไหน
ล้ม
ตัวเดียวอะ
อืม มาไงวะ ไม่รู้เพื่อนมันอยู่ไหน
เจอสองพวงอีกแล้ว
ไปวิ่งไหนมันมาวะ มีคนชุบกันนู่นพีค ไอ้แปดเป็นเหี้ยอะไรยิงหัวไม่ติด
เอ้า อ๋อไอ้เหี้ย วงฟ้านี่หว่า ลืมดู ว่ามันมีคาดอก เออแล้ว M4Z อยู่ไหนวะเนี่ย
บีมามีตัว ตอบ
เดี๋ยวนะM4Z กัน เจอละเจอละ
เฮ้ยตีตึงว่ะมันปั๊มยาอยู่ แม่งเอ้ย โดนระเบิดด้วย
มาใช่ ไหม อยู่บีมาเลยใช่ป่ะตอนนี้
ทำทรงไฮไลท์สัตว์
เจอไฮไลท์ ตัวเดียวอ่ะ
มีอีก ไม่รู้มันจะมาชาร์จผมเปล่า อุ้ยเต็มตีเลยเหี้ยบิ๊กสองตัว ในบ้าน
ถึงแล้วถึงแล้ว เห็นมันพันยาละ
ล้ม
เฮ้ย ตรงไหนวะ บ้านเขียวบ้านเขียวตู้ชุบ
สองตัวเลย ผมหนีออกมาคนหนึ่ง
พันยาอยู่
ระวังด้วย
มันจะดาวแล้ว เหลือตัวเดียวเข้าเข้าเออดาวต่อ
บวก F เหรอ ซ้ำไม่หมด
เพื่อนมันอยู่ข้างบนน่ะใช่ไหมน่ะ
น่าจะใช่
มาเลย หายหมด
เฮ้ย เฮ้ยมันมีอีกตัวหนึ่งอยู่แถวๆเราอะ อยู่ไหนวะ
หนีไปแล้วมั้งหนีไปชุบแล้ว คงไม่อยู่หรอก
ของอยู่ด้วยเลย
มีวอลเลยวะ
เอาไหม
เอาดิ
มา ชุบกันแล้วมั้ง
ไปที่ใหม่ที่ใหม่
ตรงไหนอะ
ตอน ดูนะ
มาด้อมๆมอง
ยิง กันอยู่เต็มเลยครับ
อยู่ไหน กำลังไป
นี่ไงมันยิงเนี่ย
กี่ตัว
ๆไป พามา
เล่นคาด้วย
ขาเหรอมึง
ขาต้องประชิดเลย
อยู่ตรงไหนอะ อ๋อเห็นแล้ว
บ้านแอลบ้านแอลกับข้าง
เพื่อรอครบบนเขาเลย
ไม้ตายเข้าเลยเข้าเลย สวยบ้านแอลเหลือ
ล้มหนึ่ง
ไปเอาไหน
ข้างบน
เอานี้ใช่ไหม
เหลือข้างใน เฮ้ย
เฮ้ย
มึงทำกูตายเลย
ยิงไม่ได้วะมันอยู่ข้างบน
ตรงไหนวะ อ๋อเจอละ
เอาดิ
สวย
หมดตี้
อือ
มาเอากระสุนคาเพื่อน
ระวังตายด้วย
ไก่ก่อน
นะ
มีเหรียญไหมล่ะ
เห็นไหมล่ะเห็นไหมซองเจาะเกาะผมอะ แม่งกระจุยอะหมวกมันอะ สองนัดเท่านั้นแหละเรียบร้อย ดีกว่าทอง
โอ้ยเหี้ย เดินโซน เดี๋ยวผมจะไปอาริยะ to the moon แล้ว
มู
It's about for the I rule
ลูก ลูกตำรวจกูตาย
We are the big cool ผมว่าไอ้ตี้พวกนั้นยังอยู่ที่เราฆ่าไปใช่ไหม มันรอดไปตัวหนึ่งมันต้องชุบเพื่อนได้อยู่แล้วแหละ
อยู่มันหนีไปแล้วไอ้ตัวนี้
มันน่าจะโดนตีนี้ฆ่าแล้วนะผม
เฮ้ยมีคนชุบกันอยู่ที่พีกว่ะโอ้ไกลมาก
ไปได้คิวเพื่อน
ซามิยะ to the moon
เฮ้ยตรงนี้ก็ว่ะ ไอ้ลงเก็บอะ ลงเก็บ จะดักได้นะดัก จะลงไหนวะ ชุบเสร็จแล้ว
ชุบอย่างนี้เลยเหรอวะ จริง
นี่ไงนี่ไงเฮ้ยมันมาคาตู้มาคาตู้
ตีตึงเหรอ เจอตรงนี้มีคนยิงกัน
ดาบมาลบ ล่วงมาแล้ว
To we are to the moon First I was I รู้
โอ้บ้านเอล
แอลไหนต้อม
ไอ้บ้านฟาร์มนี่นี่นี่ตรงแถวเนี้ย เปิดหัวไปหนึ่งละ เดี๋ยวหาที่หลบกัน เจ็บ ขึ้นบ้านฟาร์มละ
ผมเจอตัวหนีวงอยู่อะ
นี่ไง มันมี
เฮ้ยมีตัวโหนสลิงไปบีมา
เห็นมันสองตัว
ตายไอ้สัตว์มึงตายกูบอกเลย
แป๊บแป๊บกำลังเข้า อยู่ไหนวะ ตัวเดียว อยู่ในบ้านแน่
We are to the moon อู้เหี้ย
อยู่บ้านแอลนี่เอง เฮ้ยโดนไป โดน86
Good job.
เย้โดนกับระเบิดเจอมันละตรงมุม บ้าน
We are to the moon เยอะรถผมระเบิดไปแล้วแม่งยิงรถผมจะระเบิดเลย
ดีนะเกาะสี่
We are to the moon มีใครอยู่บนโกดังปะวะ ได้ยินเสียงยิงยาแล้ว
อ๋อไอวอล19ลูก ไม่ได้ใช้เลย จะหมดแล้ว
หืม
ยังไม่ได้ใช้ไอวอลเลย19ลูก เหลือ2ตัวแล้ว
วันช็อต โอ้
ดาวดาวดาว
กำลังใจนี่เลยผมวันช็อต
ดาวอยู่แสดงว่าที่เดียวกันต้องอยู่แถวเนี้ย
ฮาวาย โอ้
เดี๋ยวเพื่อน